พี่ก้องวันนี้เรามาไหนพี่เราหนีงานมาไหนกันวันนี้
หนีงานอีกแล้ว โอ้
ผมหรือพี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเนี่ย
ทั้งคู่แล้วครับ อย่างว่าเนอะงานมัน
งานมันต้อง
สบายตอนนี้
เดี๋ยวไปทุกข์ข้างหน้า
อืม
เอาเอางั้นเลย
เอ้ย ไม่ใช่ สบายตอนนี้สบายตลอดชีวิต
โอเค พร้อมแล้วพี่นะ โอเค จ่ายตังค์
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าจะพาไปดู Thrift Shop Thrift Shop ก็คือร้านมือสอง แต่ว่าร้านมือสอง ร้านนี้มีความที่แตกต่างจากร้านมือสองทั่วๆไป เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่เขาจัดให้ทหารเท่านั้น มันมีความแตกต่างหรือพิเศษอย่างไรต้องตามมาดูนะครับ และขอบอกเลยว่าทุกอย่างนี้ที่เราจะไปดูราคาถูกมาก ถูกมากๆ ถูกมากๆ และทหารเท่านั้นนะครับ ที่จะได้เข้าไปใช้สิทธิตรงนี้ ทุกบาททุกสตางค์ที่ไปซื้อของในร้านนี้นะครับ มันเงินเหล่านี้จะกลับไปเอากลับไปให้ทหารทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพวกการกีฬาหรือว่าการสังสรรค์ หรือว่าเป็นในแบบกลุ่มใหญ่ ๆ เงินทุกบาททุกสตางค์จะกลับเข้าไปหาทหารหมด ต้องเข้าไปดูว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง ของถูกมากๆ ของถูกมากๆ และไปดูกันครับว่าจะไปซื้ออีหยัง แล้วในราคาที่ถูกมากๆนี่มันถูกมากขนาดไหน ต้องเข้าไปดูครับว่ามันถูกมากแค่ไหน และ thrift thrift store หรือว่าร้านมือสองเครื่องแบบเนี่ยนะ เปิดเฉพาะในค่ายเท่านั้นอยู่ในค่ายสำหรับให้พวกทหารน้องๆ หรือว่าจ่าเข้าไปเลือกได้เลยอขอบอกเลยว่าตื่นเต้นและจ่าพร้อมที่จะไปช้อปปิ้ง วันนี้ต้องตามจ่ามาดูครับ
วันนี้จ่าพามาดูบรรยากาศร้านเสื้อผ้าทหารมือสองที่อยู่ในค่ายนะ ร้านมือสองของในค่ายเนี่ยมีความแตกต่างก็คือว่าเสื้อผ้าทุกอย่างเนี่ยเป็นเครื่องแบบที่สามารถเอาไปใช้ได้อีก และจะขายให้เฉพาะทหารเท่านั้น เพื่อเอาไปใช้ต่อในหน้าที่การงาน เสื้อผ้าพวกนี้ได้มาจากไหนหนึ่งก็อาจจะเป็นพวกที่ออกทหารแล้ว แล้วเขาไม่อยากจะได้เก็บชุดไว้ เขาก็เอามาบริจาคให้กับร้านมือสอง แต่ว่าร้านมือสองที่จ่ายอยู่ในนี้คืออยู่ในค่ายนะครับ แล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขาขายเนี่ย เขาเอาเงินคืนให้กับทางกองทัพ เพื่อให้กองทัพเอาไปใช้ในเพื่อสร้างโมรัลแบบแบบมีงานปิกนงปิกนิกหรือมีงานอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาเงินก้อนนี้จากการได้ขายของเสื้อผ้าพวกนี้นะครับ เอาไปให้ให้ทหารทุกท่านได้มีความสุขกัน แต่วันนี้เรามาทำความ เข้าใจแล้วก็รู้เรื่องถึงกับราคาเสื้อผ้าเครื่องแบบทหารที่มือสองที่อยู่ในในค่ายนะครับ ไม่ใช่มือสองที่ขายเพื่อเอากำไรนะ อันนี้คือเขาขายเพื่อเอาเงินเหล่านั้นเนี่ย เพื่อเอาไปสนับสนุนให้กับทางกองทัพ หรือว่าค่ายนั้นๆ ที่ว่าจะมีงานงานประจำการรายปี หรือว่างานอะไรที่ที่เพื่อสร้างสร้างให้ให้ทหารเรือทุกท่านได้มีความสุขขึ้นนะครับอขอบอกเลยว่า ราคาเห็นแล้วจะตกใจอย่างมาก ตกใจอย่างมากจริงๆครับ มาชมกันครับ เช่นชุดนักบินตัวนี้นะครับ อย่างนี้นะ แบบมียศโห สวยเลยนะครับ ยังใช้งานได้อยู่ ราคา สิบ บาทหรือ สามร้อยห้าสิบ บาท หรือแม้กระทั่งชุดวิศวะหรือชุด engineer ชุดหมีนะครับ ที่เราใช้กันก็ป้าย ยู เอส Navy มีทุกไซส์เนี่ยเหมือนยังใหม่อยู่เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สิบ บาท สามร้อยเอ้ยสิบ เหรียญ สามร้อยห้าสิบ บาทครับผม แจ็คเก็ตตัวนี้ก็จะเป็นการใส่แจ็คเก็ตที่ใส่ cover ข้างนอกนะ อ่า แล้วก็จะติดยศตรงนี้ เสื้อตัวนี้ตกอยู่ที่ สิบ บาทเหมือนเดิมครับ เสื้อตัวนี้ก็ สิบ บาทเหมือนกัน เสื้อตัวนี้ก็ สิบ บาทเหมือนกัน ไม่ใช่ สิบ บาทนะ สิบ เหรียญนะ สิบ เหรียญ สิบ เหรียญครับผม ทุกอย่างนี่ตัวละ สิบ เหรียญหมดเลย ต้องทำความเข้าใจนะครับ เสื้อผ้าพวกนี้ที่ซื้อไปไม่สามารถเอาไปขายข้างนอกได้ จริงแล้วไปขายข้างนอกได้ไหมก็ได้นะ เพราะมันใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ แต่มันอยู่ตรงที่ว่าความถูกต้อง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราซื้อไปเนี่ยไม่ว่าเสื้อผ้าทุกอย่างที่เป็นเครื่องแบบเนี่ย เราจะเอาไปใช้ต่อนะครับแต่อย่าอย่าคิดว่าเสื้อผ้าพวกนี้เป็นของคนตายนะครับ <laughs> อาจจะเป็นพวกทหาร เพราะว่าทหารเนี่ยมีคนเข้าทหารทุกวัน และมีคนออกทหารทุกวัน แล้วการที่ว่าทหารออกทุกทุกวันเนี่ย บางคนเนี่ยเขาไม่อยากเอาเครื่องแบบไปด้วย เขาก็บริจาคไปหรือแม้กระทั่งทิ้งนะครับ วันนี้จ่าได้ของดีมาแล้ว มาดูครับว่าของดีนั่นคืออะไรจ่าได้ ดูจากส้นและผิวหนัง รองเท้าคู่นี้ ใช้ไม่ถึงสองครั้งเลยอะคู่นี้ราคาจริงตกอยู่ที่ สามพัน กว่า สามพัน กว่าเหรียญ เอ้ย สามพัน กว่าบาทนะครับ แต่จ่าจะได้มาเพียงแค่ สิบ เหรียญ ก็คือ สามร้อยห้าสิบ บาท ทุกคนครับ และจ่าก็ได้ตัวนี้มาอีก สิบ เหรียญ แม่เจ้า มา มาช้อปปิ้งกัน ทุกคนครับชุดกากีที่จ่าจะซื้อต่อไปนี้นะ ไม่ว่าที่จ่าใส่หรือว่าแม้กระทั่งกางเกง มาดูนะครับราคาเท่าไหร่ครับอยู่ที่ สามเหรียญ เนี่ยครับ ชุดกากีชิ้นหนึ่งอ่ะ ชิ้นละสามเหรียญ ขอบอกเลยว่าเสื้อตัวนี้นะ ถ้าอยู่ในถ้าอยู่ในสหกรณ์แบบตัวใหม่ ตกอยู่ประมาณหกสิบเหรียญก็ประมาณเกือบหกสิบเกือบพันแปดอ่ะ ส่วนกางเกงนี่คือประมาณเกือบหกสิบเจ็ดสิบเหรียญเลยอ่ะ ก็ประมาณเกือบสองพันบาทอ่ะ โอ้โห แต่จ่าได้เก้าสิบบาท เก้าสิบบาท อันนี้นะเข็มขัดเนี่ยเขาเขียนเลยหนึ่งเหรียญยังอยู่ในกล่องอยู่เลยคิดดูดิสามสิบบาท ป้ายชื่อที่ติดตรงไหล่ หัวเข็มขัด หัวเข็มขัดนี้หนึ่งเหรียญนะครับสามสิบสามสิบบาท มีครบทุกอย่าง ไอเหรียญตรงนี้ตรงนี้ มีครบหมดเลย แบบไม่ต้องไปซื้อราคาเต็มอะป้ายนู่นป้ายนี่ เนี่ย ไอเนี้ยนะ ถ้าซื้อจากร้านจริงๆก็ประมาณสามสี่เหรียญนะ แต่มาซื้อพวกร้าน thrift shop เหลือห้าสิบเซนต์นะครับ มีหมดทุกอย่างเลย นี่ นี่ เสื้อสูทขายจะเอาเรือยศอะไรมีให้หมดเลย นี่ขนาดเสื้อสียังมีเลย สีเขียว
นี่
สีฟ้า สีม่วง พี่ก้องวันนี้เรามาไหนพี่เราหนีงานมาไหนกันวันนี้
หนีงานอีกแล้ว โอ้
ผมหรือพี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเนี่ย
ทั้งคู่แล้วครับ อย่างว่าเนอะงานมัน
งานมันต้อง
สบายตอนนี้
เดี๋ยวไปทุกข์ข้างหน้า
อืม
เอาเอางั้นเลย
เอ้ย ไม่ใช่ สบายตอนนี้สบายตลอดชีวิต
โอเค พร้อมแล้วพี่นะ โอเค จ่ายตังค์
Three dollar bag
พี่ก้องเขาจะซื้อไปหลอกเด็กนะ อันนี้ไหนโอศูนย์หนึ่งศูนย์สองใช่ไหม
อืม
แล้วก็ E สามสี่อย่างนี้
สาม
E ห้า
ห้า จีเอส
E ห้า
ซี
E หก E เจ็ด
เจ็ด
E แปด
E เก้า
E เก้าโอ้ย ครบเลย สวยเลยนี่เอาเอาไปสอนเด็กใช่ป่ะเนี่ย
เออ
แล้วนี่เอานี่นี่ชีฟนี่ชีฟเจ๋งอีก อัน
Where are the sh- oh, there they are.
Oh, the boot?
Uh, the shoes.
Yeah, the shoe, yeah.
They're five.
Five bucks?
Mm-hmm.
<laughs> Oh, snap. You know, N E X like a hundred and
Yeah.
a hundred and five.
These are three a piece.
Only five bucks?
Huh, yeah, that's five bucks. I, I'm I'm telling you,
It still look nice.
<laughs> that's that's one brand new right there.
Which shirt is this?
Uh, is the dress blue inners, um, the dress uh, shirt.
Just gotta find it. I don't have everything memorized yet. Okay, so that's
Again?
thirty-seven.
โอ้ย ตัวเบาไปเลยครับ <laughs> ซื้อมาซะซื้อมาซะเยอะแยะ เสียไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด เหรียญ ก็ตีเป็นเงินไทยก็เกือบประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ได้มาทั้งรองเท้า รองเท้านี่ราคาจริงนี่คือร้อยกว่าเหรียญอ่ะร้อยหกเหรียญประมาณ สามพัน กว่าบาท นะ ทั้งเสื้อแจ็คเก็ต สวยๆ ตัวนั้นก็ประมาณเกือบ เจ็ดสิบแปดสิบ เหรียญ ก็เกือบประมาณเกือบ โอ้อีกเกือบประมาณอ่าเกือบประมาณเกือบประมาณ สองพัน นิดๆอ่ะ ทั้งอีกเสื้อเยอะแยะ โอ้เยอะแยะไปหมด แล้วพี่ก้องนะพันตาเอ่อพันจ่าตรีก้องก็แวะมาหาจ่าด้วย แกก็ซื้อไอ้ตัวที่ติดตรงแขนเนี่ย เพื่อเอาไปสอนน้องๆทหารที่แกกำลังดูแลอยู่นะ โอ้แบบขอบอกเลยว่า ถูกมากๆ ถูกมากๆ ทั้งชุดนะนะทุกทั้งถุงนะนะถ้าที่จ่าซื้อมานะถ้า ถ้าไปซื้อร้านสหกรณ์ตรงๆเลยนะครับ ราคาเนี่ยจะจะขึ้นไปเกือบประมาณ เอ่อ เกือบหมื่นห้าพันบาทเลยนะ หรือว่าเผลอๆมากกว่านั้นอีก โอ้โห หัวสมองมันแล่นไง เฮ้ย ถ้าเกิดจ่าเปิดร้านมือสองที่เมืองไทยแล้วมาซื้อของเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ผิดกฎผิดกฎเขาทำเพื่อทหารโดยเฉพาะนะครับ นะ โอ้โห สุดยอดสุดยอด โอเคครับ คลิปนี้ก็แปลกๆหน่อยเพราะว่าพูดทำคลิปเกี่ยวกับ emotional กับความรู้สึกกับกฎเกณฑ์ต่างๆ แล้วดูมันเครียดไง วันนี้ก็เลยพามาดูบรรยากาศข้างนอก พามาดูร้านมือสองหรือว่า thrift store ในค่ายนะครับ แล้วแล้วร้านพวกนี้เขาเปิดเป็นวันๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเปิดทุกวัน ก็อย่างกับร้านที่จ่าไปนี่ก็จะเปิดเฉพาะวันจันทร์ พุธกับศุกร์เท่านั้น อืม โอเคครับ วันนี้จ่าพามาดูมุมมองใหม่ๆ ชอบไม่ชอบอย่างไร อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด subscribe แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้จ่าขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ